เป็นคนที่มีน้ำหนักตัวเกินทำให้เกิดโรคเบาหวานความดัน นะคะ ในการวิ่ง สองสาม ปีที่ผ่านมาทำให้น้ำหนักลดลง ความดันลง แล้วก็เบาหวานก็ลดลงด้วยค่ะ มันธนาบุญประเสริฐค่ะ แผนกไอที
สุธาวายุรกูลแผนกหล่อตัวเรือนค่ะ
วรรณาทองวิจิตรแผนกไอทีค่ะ
พานิสาสานุวงศ์แผนกต้นทุนค่ะ
อ๋อ เริ่มวิ่งกันมานานแล้วค่ะ เอ่อ ก่อนที่จะมาโครงการมีโครงการนี้วิ่งมาสองปี สองถึงสาม ปี พี่นา
ใช่ ก็ประมาณนั้นน่ะ คือวิ่งข้างนอกประมาณ สองถึงสาม ปีนะคะ ก็คือข้างนอกจะมีพวกกิจกรรมที่เขาจัดวิ่งก็ไปวิ่งกับเขาอะค่ะ
แรงบันดาลใจของพี่เอ๋คือเป็นคนที่มีน้ำหนักตัวเกินทำให้เกิดโรคเบาหวานความดัน นะคะ ในการวิ่ง สองสาม ปีที่ผ่านมาทำให้น้ำหนักลดลง ความดันลง แล้วก็เบาหวานก็ลดลงด้วยค่ะ
ก็ส่วนตัวก็คือแรงบันดาลใจก็เกี่ยวกับสุขภาพโดยเฉพาะเลยอะค่ะ ต้องการมีสุขภาพที่ดี เอ่อ ปกติก็วิ่งข้างนอกอยู่แล้ว พอดี PRANDA มีกิจกรรมเดินวิ่ง ก็เลยมาร่วมทำกิจกรรม ก็เหมือนเป็นการออกกำลังกายในตัวนะคะ
ทั้งกลุ่มเลยนะ ขออนุญาตตอบ ทั้งกลุ่มเลยนะคะ เอ่อ ตอนทั้งกลุ่มเนี่ย target ของเราก็คือเสื้อ ทุกคนวิ่งได้ สามร้อย กว่าโลหมด ทั้งสี่คนเลยค่ะ โอ้โห ดีใจ วิ่งทั้งหมด ตอนที่สงกรานต์น่ะ วิ่ง สามสิบ โลนะคะ วันละ สิบ โล สิบ โล สามวัน แล้วก็มาเก็บที่นี่
ภูมิใจมากเลยค่ะ ซึ่งที่จริงแล้วอะพี่อะ เอ่อ กว่าจะได้ก็ไม่ใช่ง่ายๆ เพราะว่าช่วงสงกรานต์เนี่ยพี่หยุดไปไม่ได้ ไม่ได้วิ่งเลย แล้วก็หลังจากสงกรานต์พี่ก็ เอ่อ แอดมิดอีกสองวัน เพราะฉะนั้นหลังจากนั้นมาเนี่ยเพื่อนๆก็เป็นกำลังใจช่วยกันวิ่ง ก็เลยพากันวิ่งจนผ่านไปได้นะคะ
ของพี่ก็เหมือนกันพี่ก็กลัวว่าไม่ได้เสื้อพี่อยากใส่เสื้อทีมพี่ก็เลยต้องพยายามวิ่งให้ได้สงกรานต์หยุดก็กลับไปวิ่งที่บ้านเพราะกลัวไม่ได้
เฟสสองนะคะ ตอนนี้เฟสสองก็กำหนดออกมาแล้ว คือก็วิชวลรันเหมือนกัน ทุกคนให้วิ่งได้ สองร้อย โล สองร้อย โลภายใน สาม เดือน คาดว่าสมาชิกทุกท่านน่าจะได้ค่ะ เพราะว่า เอ่อ ความตั้งใจในการวิ่ง เราก็คาดหวัง คาดหวังว่าจะมีสมาชิกเพิ่มขึ้น แล้วก็วิ่งให้ถึง สองร้อย โล เพื่อเราจะได้เป็นทีม มีเสื้อ ได้เสื้อ ได้รับเสื้อทุกคน ได้รับเสื้อทุกคนนะคะ แล้วก็อยากเห็นทุกคนน่ะ มีร่างกายที่สมบูรณ์ แข็งแรง ไม่อ้วน นะคะ น้ำหนักลง ตอนนี้เรามีสมาชิกทั้งหมดอ่ะ แปดสิบเก้าถึงเก้าสิบ คน อยากให้มีสมาชิกเพิ่มขึ้นอีก มาออกกำลังกายกันเถอะ เพื่อสุขภาพ